สวัสดีค่ะวันนี้น้องภูเบศก็มาเข้าป่าเหมือนเดิมนะคะ <laughs> มาเที่ยวป่านะคะ พาน้องภูเบศมาเที่ยวที่ป่านะคะ นู่นดึงอะไรนู่น <coughs> เบสสิลงโคงแล้วนะคะแม่แม่ดูนะคะ น้องกินต้นไม้ น้องภูเบศ น้องก็กินต้นไม้นะคะ พี่ควานก็พาออกมาเที่ยวที่ป่านะคะ ก็จะเป็นป่านะคะ แม่ควานก็มาด้วยนะคะ นั่งอยู่นู่นนะ แม่ควานมาด้วยนะคะ สบายเขาเลยแหละนุ่น <laughs> มาเที่ยวป่าเล่นป่านะวันนี้นุ่น ดูงวงน้อยๆนะ ดูแม่แม่ งวงน้อยๆทำไรนะ นี่นะคะ น้องภูเบศแม่พลอย <laughs> เที่ยวป่าแล้วภูเบศ นู่น เบส หักต้นไม้ <laughs> เบสอยากขึ้นแล้วแม่ <laughs> เดี๋ยวจะปีนดึงแม่ขึ้นไป <coughs> เดี๋ยวจะขี่หลังแม่เอาเบสจะขี่หลังแม่แล้วเมื่อกี้ ชนชน นู่นกินนู่นกินต้นไม้นู่น ภูเบศครับภูเบศนะ วันนี้มันบรรยากาศดีนะคะ ก็ตอนนี้ก็ ตอนเย็นแล้วนะคะใช่ตอนนี้เย็นแล้ว เดี๋ยวหางขาดหมดนะแม่พลอย ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องภูเบศกันด้วยนะคะแม่ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องเมษาภูเบศด้วยนะคะครอบครัวน้องช้างกัน7เชือกนะคะก็แม่ๆท่านใดชอบคลิปนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะนนดูยกขาดูยกขา <laughs> บ๊ายบายค่ะ